สวัสดีค่ะ Your Car Channel by ปุ้มปุ้ย วันนี้ค่ะมาพบกับปุ้มปุ้ยนะคะ ก็จะมีพาชมรถแต่งหล่อๆหนึ่งรุ่นค่ะ เป็นรุ่นอะไรกันตามปุ้มปุ้ยมาเลยค่ะ และคันนี้เลยค่ะ Ford Next Gen Ranger Cab เอ็กซ์ แอล ที สี่คูณสี่ แมนนวลสีเทาคันนี้เลยค่ะ ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท โปรโมชั่นพิเศษออกรถเพียง สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ ท่านก็สามารถไปลุยไปทำเงินไปขับเท่ๆหล่อๆกันได้เลยค่ะ และคันนี้แต่งหล่ออะไรกันบ้างนะคะ ปุ้มปุ้ยจะพาชมกันค่ะ จากด้านหน้าของเขานะคะ คันนี้เนี่ยเดิมๆของเขาเลยค่ะ กระจังหน้าสีดำคาดโครเมียมแต่งเท่ๆแบบนี้นะคะ เขาก็หล่อพร้อมลุยกันแล้วนะคะ ข้างหน้าเดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ แต่ที่เราแต่งเพิ่มเติมหล่อๆกันนะคะ นี่เลยค่ะ แม็กขนาด สิบแปด นิ้วของเอ็นไกค่ะ ลายสปอร์ตแบบนี้นะคะ ซีกเล็กแบบนี้สีดำกันเลย ถ้าท่านไหนชอบนะคะ พร้อมน็อตล้อสีโครเมียมแบบนี้ค่ะ พร้อมยางโตโยนะคะ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด กันเลยค่ะ คันนี้เนี่ยซึ่งเราแต่งจัดทรงให้นะคะ เท่หล่อพร้อมลุยไปทุกเส้นทางกันเลย เขาแค่แต่งแม็กและยางแค่นี้นะคะ เขาก็หล่อบาดใจกันแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้มปุ้ยจะพาชมรอบๆคันกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เลือกฟิล์มเซรามิกนะคะ ขนาด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะเป็นฟิล์มเข้มและดำนะคะ ก็จะได้เข้ากันกับสีรถค่ะ แล้วก็พร้อมเดินทางพร้อมลุยค่ะ เพราะคันนี้เนี่ย สี่คูณสี่ ค่ะ ไม่ว่าจะขับในเมือง หรือจะเข้าไร่เข้าสวนนะคะ เขาพร้อมลุยกับคุณไปทุกเส้นทางเลยค่ะ และคันนี้นะคะ บันไดข้างเขามากับรถอยู่แล้วนะคะ เป็นบันไดข้างทรงสปอร์ต แข็งแรงทนทานใช้งานได้อย่างดีเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาชมแม็กและยางพร้อมกันอีกทีหนึ่งค่ะ ส่วนด้านหลังของเขานะคะ สัญลักษณ์ของเขานะคะ คันนี้ สี่คูณสี่ ค่ะ เป็นรุ่นของเขาเลย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ เดี๋ยวปุ้มปุ้ยจะพาชมรอบๆคันกันนะคะ ปุ้มปุ้ยพาทุกท่านนะคะ ชมความหล่อความเท่ของรุ่นแคป โฟร์ wheel คันนี้กันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบแต่งเยอะแยะมากมายค่ะ เขาแค่ลงแม็กลงยางพร้อมลุยนะคะ ก็เท่ขับหล่อกันแล้วนะคะ ถ้าท่านไหนชอบการแต่งแนวนี้สไตล์นี้นะคะ ก็ทักทายหาปุ้มปุ้ยได้เลยทุกช่องทางค่ะ ในช่อง YouTube Your Car Channel by ปุ้มปุ้ยค่ะ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ปุ้มปุ้ยด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ แฟนเพจ ฟอร์ด โปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยค่ะ ทั้งสองช่องทางปุ้มปุ้ยก็จะลงโปรโมชั่นต่างๆ เอาไว้ให้ชมกันค่ะ และแต่งหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์ให้ท่านได้ชมได้เลือกสรรกันนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ TikTok ค่ะ ปุ้มปุ้ยขายรถค่ะ ฝากติดตามปุ้มปุ้ยทุกช่องทางได้เลยนะคะ และเบอร์ตรงปุ้มปุ้ย ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สอง สาม สี่ ค่ะ โทรเบอร์ตรงหาปุ้มปุ้ยได้เลยนะคะ เลือกที่ใช่ เลือกให้ถึงใจ เลือกตามสไตล์คุณเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนทั้งแถบและสี่ประตูค่ะ หลากหลายแนวทางการแต่งนะคะ ท่านชอบแบบไหนทักทายหาปุ้มปุ้ยได้เลย โปรโมชั่นออกรถน้อย สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ ท่านก็สามารถนำรถออกไปใช้ออกไปขับแบบหล่อๆได้เลยค่ะ หรือจะเป็นผ่อนนานดอกเบี้ยถูกนะคะ ก็ทักทายหาปุ้มปุ้ยได้เลย โดยเฉพาะการแต่งหล่อๆหลากหลายสไตล์ค่ะ ขอให้ปุ้มปุ้ยได้ดูแลได้รับใช้ทุกท่านนะคะ ถ้าไม่หล่อปุ้มปุ้ยไม่ให้ออกจากโชว์รูมค่ะ เพราะว่าปุ้มปุ้ยจะดูทุกขั้นตอนอย่างละเอียด การติดตั้งจะดูรายละเอียดทุกขั้นตอนแบบงานกริปแน่นอนค่ะ ไว้วางใจปุ้มปุ้ยและทีมงานได้เลยนะคะสำหรับท่านที่กำลังกังวลใจ ว่าท่านจะออกรถได้ไหมนะคะ ไม่ต้องแบบคิดมากไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ทักทายหาปุ้มปุ้ยได้นะคะ มีแนวทางในการเตรียมตัว เตรียมพร้อม การจัดทำเอกสารไว้ก่อนล่วงหน้าได้ค่ะ ไม่ว่าอาชีพไหนสามารถออกรถได้นะคะ ทักทายหาปุ้มปุ้ยได้เลย ยังไม่ออกรถตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะ ทักทายมาสอบถามปุ้มปุ้ยกันก่อนได้ค่ะ ปุ้มปุ้ยใจดีสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ดูแลเหมือนคนในครอบครัวกันเลยค่ะ ปุ้มปุ้ยขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ Ford Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล ที สี่คูณสี่ เกียร์แมนนวลของเราคันนี้นะคะ จัดแต่งให้ถึงใจไว้วางใจปุ้มปุ้ยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจกันดูกันจดจนจบคลิปกันไปเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปรีวิวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ